หมายลวง หมายลับ หมายสับขาหลอก ถ้าไม่บอกเราจะตามไปส่อง ลุยส่องหมายกับมิสเตอร์กิม
ตัวที่สามมาแล้วครับ วิ่งหกล้มเลยฮะ ปวดตูดเลย โอ้ บิ๊กหัวเราะอีก โอ้โห
ปลาจีนไส้งามๆครับมาแต่เช้าเลยวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ถือว่าสำเร็จอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ มาดูปลาต่อ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เทียนทะเลซอยยี่สิบแปดนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองที่ผมมาบ่อนี้นะฮะ วันนี้ก็มากับ บิ๊กหมดหลอดเหมือนเดิมครับ อยู่นู่น สวัสดีครับ สวัสดี ก็วันนี้จะเน้นไปทางปลาล่านะฮะ บิ๊กก็ตกปลาช่อนด้วยแมงสาบขาว ผมก็ลงหน้าดินไว้ห้าคันทางด้านนู้นนะครับห้าคัน แล้วผมจะตกกระพงสองคัน เดี๋ยวมาดูชุดตกกระพงของผมนะครับ ตอนนี้รอลูกปลาจากน้าสำราญอยู่นะฮะ นี่ฮะผม ผมผมมัดเบ็ดชุดกระพงของผมไว้ไว้แล้วนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ชุดกระพงของผมนะครับ ผมผมผมมัดไว้สองคัน เดี๋ยวรอลูกปลาจากน้าสำราญที่ตกอยู่ ฝั่งโน้นนะฮะรอแกได้ลูกปลาเล็กผมก็ จะเอามาลงอ่านั่นฮะผมลงชุดหน้าดินไว้ห้าคันครับ แต่จะไม่เน้นเรื่องหน้าดินวันนี้จะมา ล่าปลาช่อนกับปลากระพงนะครับ มาติดตามชมนะครับว่าวันนี้ผมจะทำ ภารกิจ ล่ากระพงหรือปลาช่อนได้สักตัวหรือเปล่าติดตามชมได้ครับ มาดูปลาหน้าดินตัวแรกกันครับสายหย่อนวิ่งมานี่แล้ว
ปลาจีนไส้งามๆครับมาแต่เช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ได้ลูกปลามาแล้วนะครับน้าสำราญเอามาให้ตัวหนึ่งกำลังสวยเลยฮะเดี๋ยวจะเกี่ยวแล้วไปตีนะฮะ
นะ ตัวกำลังสวยเลย จะดราม่าหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวจะเบลอร์ให้นะฮะ นี่ครับ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปตีไว้ทางผมจะไปตีทางด้านนู้นนะครับ มาตีห่างจากหน้าดินนิดนึง
มารอลุ้นกันครับ อ้าว โอ้บิ๊กสายหย่อนเพียบเลย โอ้หน้าดินผมบันเทิงนะสายหย่อนบานเลยครับ มาดูหน้าดินต่อเลย ดูหน้าดินต่อเลย หมอเทศ เทศมาแล้วครับไซส์งามเลยตัวนี้ หน้าดินสงสัยจะบันเทิง โอ้ ครับ
กดจนได้ มาฮะ หมอเทศมาอีกตัวครับไซส์สวยเลยตัวนี้ นี่ครับ วันนี้บันเทิงครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนด้วย ไปตีปลากระพงคันที่สองกันครับ
เรียบร้อยครับไปตีไว้แล้วสองคันครับมารอลุ้นกัน วันนี้หน้าดินรู้สึกจะดีครับตีลงไปก็ตอนนี้ก็งัดปลาจีนขึ้นมาสองตัว หมอเทศสาม แต่คันแรกก็มีอาการอยู่นะฮะคันคันโน้นนะคันแรก ตียังไม่ถึงสองชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็ แต้มขึ้นมาห้าหกแต้มนะฮะ
โอ้โหบันเทิงแล้ว
คันปิ้ว
ฟัน
โอ้ ดึงสักคันตก <laughs> ร่วมตกน้ำเนี่ย ไซส์โอ้ไซส์สวย ดึงแทบคันตกน้ำเลยฮะบันเทิงเลย อ้าว ไงนี่ไงนี่ โอ้โหคัน ตึงเป๊ะเลยคันเนี้ย ตอนนี้หน้าดินก็เรื่อยๆผมจะ ถ่ายเฉพาะช็อตสำคัญสำคัญนะครับอาจจะถ่ายไม่หมดทุกคันนะครับ
โอ้ ตายโอ้โห ลื่นล้มโอ้ย ก้อนหินนะ
ปล่อยออกมา โอ้คุ้มค่าล้มหน่อย โอ้ยหกกระล้ม ตัวที่สามมานะครับวิ่งหกล้มเลยฮะ ปวดตูดเลย โอ้ บิ๊กหัวเราะอีกโอ้โห โอ้ย กำลังจะเอากระชังไปให้น้าสำราญใส่ลูกปลา เอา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 ต่อเลยต่อเลย โอ้ ดูไซส์โอ้โห โอ้วันนี้มาดีครับหมอเทศเข้าดี บันเทิงแล้วหน้าดิน กระพงยังเงียบกิ๊บเลยครับมาเอามาลุยมาดูหน้าดินก่อน เดี๋ยวไปดูคันปลากระพงกันนะครับผมตีไว้สองคัน เกือบชั่วโมงแล้วมาดูคุณหน่อย ปกติดีนะฮะ นี่ผมมาตีไว้ตรงนี้สองคัน เดี๋ยว เช็คดูหน่อย ก็ยังเงียบอยู่ครับปลากระพง หน้าดินก็เริ่มเงียบอยู่ แต่ก็ได้มาหลายแต้มนะฮะหน้าดิน มันจะห่างกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเมตรเนี่ยฮะ ปลากระพงจะเอาเป็น ตัวหลักของวันนี้เลยนะฮะแต่พวกหน้าดินผมก็ จะตี อ่า เขาเรียกอะไรกันเหนียวฮะกันพลาด เผื่อไม่ได้อะไรเลย มาลุ้นหน้าดินกันอีกสักแป๊บหนึ่ง บางทีก็จะไม่ได้ถ่าย เอ้า เอ้า เอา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 แน่ๆ คันที่สองมีอาการ เฮ้ย อย่าหลอกกันเซ่ กดจริงเว้ย ว้าหลุดไปจ้อย กินมาอีกตัวครับ ตอนนี้หน้าดิน มาเยอะเลยครับ ครับตีกระพงไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวผมจะย้ายทำเลนะฮะเพราะว่า ด้านข้างนะมี คนเขามาตก มันสงสัยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย เอาบิ๊กกินเหรอ เอาชิบหายเลยโอ้ยบิ๊กหมดหลอดกูเล่นไอช่อนต้นโอ้ย โอ้โหโอ้บิ๊กปลาอะไรวะ โอ้เดี๋ยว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 แป๊บนึง
ไหนกล้องอยู่ไหนล่ะ
นี่นี่โอ้โหใครโอ้ย
ตะเพียนครับ
โอ้ยเฮียนี่หันทางนี้ได้ใหญ่ดิ โอ้โห แห้ง
เต็มปาก
โลนึงมีแน่แน่เลยอ่ะ ครับ
เต็มปาก
นี่ฝีมือเขา นี่
ไม่แห้วแล้วครับ
ไม่แห้วแล้วฝีมือเขาเลยอันนี้
Okay.
โอ้ หวานเอ้ยมาเออหวานเอ้ยมาเออ
Okay.
ตัวแรกวันนี้เลยป่ะเนี่ย
ใช่โอ้ขี้แตก
โอ้โอ้โอ้ขี้แตก โอเคนี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เออ
พูดถึงตอนผมจะย้าย นี่ครับพูดถึงผมจะย้าย เอ่อ จากตรงนู้นไป ไปหน้าบ่อตรงตรงนู้นฮะ ผมจะไปบริเวณนู้น เพราะว่าตรงนี้มีน้าเขาตกอยู่นะมีน้าเขาตกอยู่ มันจะเสียงดังผมจะย้ายไปอยู่หัวบ่อตรงมุมนู้นนะครับ
มันก็เป็นแค่นี้เมื่อกี้
ดูขันที่สองโอ้โห โอ้โห
โอ้
ดูไซส์ ไซส์สะใจฮะ
บีบแต่ด้วย
ไซส์สะใจอย่างนี้ต้องสักอืดอืด อืม น่าจะเป็นปลาจีน ไม่ปลาจีนก็สักแก้วแล้ววะ ปลา ปลานิลติดข้าง
อย่างนี้นี่เองหนักมากวิ่งปี๊ดเลยเอาท้องกินโอ้โหอย่างนี้ต้องหนึ่งอึด โอ้
หย่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาอีกตัวแล้วพี่หมอ ปัดไอ้นี่เขาเรียกหมอธรรมะครับเทศ
บ่ายโมงครึ่งครับมาเช็คดูลูกเหยื่อที่ตีกระพงไว้ครับ ว่ามันตายหรือเปล่า ก็หลายชั่วโมงฮะยังไม่ดึงเลยครับ ลูกเหยื่อยังแข็งแรงดีครับยังใช้ได้อยู่ ลูกเหยื่อก็ยังดีอยู่ครับยังใช้ได้อยู่ เป็นปังอยู่เลย ก็เช็คลูกเหยื่อเรียบร้อยมารอลุ้นกันต่อไป หนทางอีกยาวไกลครับ ไม่น่าใช่กระพงเอาเอาไปถ่ายใกล้ๆดิ เป็นปลาอะไรอ่ะ ตัวอะไร ปลาช่อนตัวใหญ่อ่ะ
ช่อน
โอ้ ตอนแรกที่เห็นโดดอ่ะ เอามาตักให้หน่อย ตักเลย โดดเต็มคอ โอ้โห ได้รางวัลปลอบใจครับพ่อแม่พี่น้อง ไอช่อนเล่นก่อนเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ หลุดพอดี นี่ฮะ ช้อนเล่นก่อนเลย ตกกระพง ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวผมไปจ้างนายแบบมา จากอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ได้รางวัลปลอบใจมาไซส์ก็ตัวโตอยู่ นายแบบโดย อาสำราญคนหลังวัดนะครับ นี่รางวัลปลอบใจ ผมรอดแล้วไม่ได้กระพงก็ไม่เป็นไรไปช่อนเผาอะเย็นนี้
ตั้งแต่สามโมงถึงสี่โมงไม่กระดิกเลยคัน เหลืออีกสักชั่วโมงก็จะเก็บของทยอยเก็บของปลาหน้าดินให้ดูก่อนนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวจะเอากลับแล้วครับ
น้องเข้ามาหาเขาจะเอาปลากลับก่อนผมยังไม่ได้กลับ เดี๋ยวจะเช็คดูจำนวนก่อนนะครับ
ไซส์โลกว่าเนี่ยเนาะ เอาไปลองไปทำก่อนสองตัว
เอาไปทำไมสองตัวเผื่อมันเสีย นี่ครับ อ่าเป็น หน้าดิน ผมตกรอปลากระพงผมพอดี น้าตองมาหาครับ ก็จะเอาไปลองไปทำปลาส้มดูก่อนก็มาดูยอดมานับยอดดูช่วงนี้ยังไม่ได้เลิกนะครับ เดี๋ยวจะนับยอดให้ดูก่อน สามสี่ห้าหก ปลาจีนเจ็ดตัวครับเดี๋ยวให้น้าตองเอาปลาจีนไป เนี่ยถุงนะ น่ะกระชังนะนั่นน่ะกระชัง เดี๋ยวให้น้าตองจับเอง
แล้วผมเอาแค่สองตัวก่อน
มันไม่มีใครเอา ก็เอาไปสักสามสี่ตัวนะ
เออสามตัวก่อน มันลองดูก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้าตองเขาจะลองไปทำปลาส้มเดี๋ยวถ้าทำอร่อยเขาบอกเขาจะทำขาย
<laughs>
<laughs> อีกไหมล่ะ
พอแล้ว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 
อีกแค่ตัวหนึ่งไหมล่ะ เฮ้ยมันเป็นคู่มันเป็นคู่
อืมไม่เกี่ยวคู่หรอกมันไปหั่นเป็นชิ้นจะมาคู่
มันเป็นคู่ นั่นน่ะนั่นน่ะตัวเล็กอะเอาไปอีกตัวหนึ่งเป็นคู่
ผมคิดจะทำอย่ามายุ
อ่ะจริงๆ ปานินไม่เอาเหรอปานินเบื่อแล้วใช่
ไม่ ไม่เอาเต็มตู้เลยวันนี้น่ะ
โอเค เดี๋ยวให้น้าต๋องลองไปทำปลาส้มดู ตามที่เราคุยกันนะต๋องเรื่องนั้นนะ
เดี๋ยวบอกเมียก่อน
ผม นี่ครับ โอเคครับผมยังไม่เลิกเดี๋ยวอันนี้ แช่ไว้เดี๋ยว มาสรุปให้ตอนท้ายคลิปอีกทีครับ ครับตอนนี้ก็ ห้าโมงก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะครับ คงไม่มีปาฏิหาริย์อะไร นู่นครับนิ่งเลยสองคันหน้าดินก็ตั้งแต่สามโมงเย็นมาก็ ไม่ขยับเลย เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านเดี๋ยวผมจะ สรุปตัวปลาให้นะครับ ครับวันนี้ก็จบ คลิป ล่าปลากระพงปลาช่อนแค่นี้นะครับ หน้าดินก็ไม่ค่อยเอาปลากระพงก็ไม่กัด ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัว ก็ได้เวลาที่จะต้องกลับ คงไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนะครับเพราะว่า ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง วันนี้น้าสำราญเขาตกอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เลิกแล้วก็มานั่งจบคลิปด้วยกันเดี๋ยวผมจะยกตัวปลาให้ดูนะครับ
โอ้ทางน้ำมัน อันนี้ของน้ำลาย ได้อย่างเยอะ
ลูกปลา วันนี้ หน้าดินก็ได้ปลาจีน เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ เดี๋ยวนับให้ดู จีนหนึ่งตัว ตัวที่สอง สาม สามตัว ปลาจีนสามตัวแต่ น้าต๋องมาก่อนน้องเขารีบ มาทำงานแถวนี้แล้วแวะมาเอาปลาไปทำปลาส้ม ก็ให้เขาไปก่อนสามตัว วันนี้ บิ๊กไม่แห้วแล้ว ไหนบิ๊ก ได้ตัวไหนโชว์ดิ นี่ครับ
นี่ ไม่แห้วแล้วหนึ่งตัว
นี่นี่มาใกล้ๆเลยบิ๊กหมดหลอดนี่นี่มาลงก้มลงให้เห็นหน้าหน่อยนี่นี่โหไซ
หนึ่งตัว
ไซดูนี่ฮะ ไซโลเลยทีเดียวตะเพียนของบิ๊กเขา นี่ครับ อ้าว นี่ ไม่ได้กระพงนะครับแต่ โลสองขีดครับ ไอช่อนกัด กัดครั้งเดียว
อืมกระโดดดิ
นอกนั้นก็เป็นปลาหมอเทศไซส์สวยๆก็หนึ่งสองสาม
นะ
สี่
โอเค
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวครับ ก็เทเลย ก็ได้เยอะอยู่ครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปดูของน้าสำราญนะครับ อันนี้ ช่วงที่เฝ้าปลากระพงนะครับก็เป็นผลพลอยได้ไปไปดูของน้าสำราญครับน้าสำราญครับ นี่ครับ ของน้าสำราญครับ แกเอาหมดบ่อเลย มันมันกินดีไหมครับนะวันนี้
กินดีช่วงเช้า
กินดีช่วงเช้า ครับ
ผมโม่ตัว
ก็วันนี้พวกผม ผมมิสเตอร์กิมแล้วก็บิ๊กหมดหลอด น้าสำราญคนหลังวัด เด็กหลังวัดนะครับ ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ